ระหว่างรอเตา เราก็เตรียมน้ำรอสำหรับการล้าง อันนี้น้ำด่างจากขี้เถ้า ขี้เถ้าที่คุณยายก่อไฟนี่แหละจ้ะ นี่เตรียมน้ำสะอาดไว้สำหรับการล้าง ไฟของเราก็เริ่มติดแล้ว อันนี้ยายมาซาเบิ่งก่อนนะ น้ำเปลือกเอ่อเปลือกตะแบกเนาะที่เราแช่เอาไว้ แช่เอาไว้ตั้งแต่เมื่อคืน ขอดูสีน้ำ
สีเริ่มออกแล้ว
อืม
แช่ไว้ก็เริ่มออก
อืมอันนี้
ดูตอนต้ม <laughs>
เดี๋ยวพอทานเราติดเราก็สิยกขึ้นต้มเนาะต้มเอาน้ำมัน ยกขึ้นเลยบ่ล่ะ
มาได้แล้ว สองคน
สองคนนะคนละหู
ระวังหูมันหลุดติตุโกะมา
อ่ะค่ะ น้ำเดือดแล้วได้สีพอประมาณแล้ว คุณยายจะตักออกล็อตแรกก่อนนะคะ
มาเบิ่ง เอามาลงเลย
อึ๊บ
เอาบ่เห็นดอกว่าอ่ะสีสวย
สีเข้มห่อนแห้งบ่ยาย
ว่าให้ฮ้อนเยอะมันเดือดเนาะเต็มที่
อืมเดี๋ยวเฮาสิตักเอาน้ำล็อตนี้ออกแล้วก็ค่อยเพิ่มน้ำต้มเอาอีกเนาะเดี๋ยว
อืม
ปริมาณน้ำที่เฮาต้องการเดี๋ยวมันสิบ่พอ ก็ถือว่าสีเข้ม เข้มมาก ระหว่างเฮา รอน้ำที่ต้มอีกรอบเนาะค่ะเฮาก็สิทำการแช่ไหมเอาไว้ซะก่อน แช่ไหมให้มันดูดน้ำให้มันอิ่มโตกันไหมด่างเนาะคุณยายทำความสะอาดน้ำทำความสะอาดถังอยู่เนาะไปอันนี้คือไหมที่เฮาสิย้อมในมื้อนี้เนาะประมาณหนึ่งกิโล เมื่อต้มครบสองรอบแล้วเราก็กรองเอาน้ำนะคะกรองเอาเศษฝุ่นออก ใช้น้ำประมาณยี่สิบลิตร ตัวนั้นคือน้ำที่เราต้ม ต้มจากเปลือกไม้แล้วนะคะ อ่ะ ตอนนี้เราก็ย้อมมาเป็นเวลา ห้าสิบ นาทีแล้วนะคะ ว่าจะพอแล้ว เดี๋ยวคุณยายจะยกออก มาลุ้นสีกันแถมแถมแถมแถ
<laughs>
ม
โอ้โหหนักมาก
หนักมาก ดูสีอ่ะล้าง คุณยายล้าง ป๊าด เป็นแต่ออกจากกันยากแท้
<laughs>
<laughs> แม่นหยังเด้พันกันกระดักกระดอ พันกันพิลึก
เลื่อมเยอะละสวยอยู่
เอาออกยากอยู่ สวยบ่ล่ะ
สวยเลื่อม
เหลื่อมดีคุณยายว่า เป็นได้สีหยังล่ะฮึแม่ สีน้ำตาล น้ำตาลหยังน้อ
เดี๋ยว
พอบ่ล่ะ เอาอีกจักน้ำบ่
เอาอีกเอาอีก
เอาอีกเนาะ
เดี๋ยวเทน้ำนี่ออกก็เปิด
อ่า เดี๋ยวต้องไปเปิดน้ำให้อีกกัน